โอเคครับก็ วันนี้เดี๋ยวพี่บอยจะมาสอนนะครับ เสียงเสียงเริ่มเสียงเริ่มเป็นปกตินะทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะสอนคลิป ตามต้นคลิปเลยนะครับผม โอเคเรามาสอนกันเลยดีกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอนทั้งกระตุกทั้งโทนสีนะครับ ก็อาจจะไม่สวยเหมือนแอป ไอ ไอ วี วี เอส โอ อะไรสักอย่างนั่นนะอาจจะไม่สวยเท่าเนาะเพราะเราจะใช้โทนสีในแอป Alight Motion นะครับผม Alight Motion ของพี่จะเป็น สามจุด เจ็ดหนึ่ง นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับผม เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผม โอเค เรามาเริ่มโปรเจกต์กันเลยนะครับกดไปที่รูปบวกนะครับผม แล้วก็ ปรับขนาดอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งหก นะครับผมความละเอียดก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผมอัตราเฟรมก็ สามสิบ นะครับก็ พี่จะตัดคลิปใน ความชัดความละเอียดอะไรก็อยู่ประมาณนี้เนาะมันจะไม่กระตุกนะครับผม โอเคสร้างขึ้นมาเลยแล้วเราก็จะนำคลิป ตัวที่เราไปตัดมาเรียบร้อยนะครับก็คือตอนนี้ โอเคคือเราไปตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือมีทั้งสโลว์อะไรก็เรียบร้อยนะครับผมโอเค โอเคอันดับแรก ให้เรากด ติ๊กไปที่วิดีโอหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วกด ที่สามเหลี่ยมตัวบนนะครับตัวนี้นะครับ กดมาเลยแล้วก็ มากดที่คำว่าแยกเสียงออกมานะครับตัวนี้นะครับ กดมาเลยโอเคแล้วก็ เราจะมาฟังเสียงเพลงกันแล้วก็จะมาร์กเสียง จังหวะเสียงเบสนะครับผม นี่ไหมครับ ฟัง เห็นไหมจังหวะตึ๊บจังหวะแรกครับผม นี่ครับจังหวะตึ๊บจังหวะแรกนะครับกด mark ไปหนึ่งทีเลยปุ่ม mark อยู่ตรงนี้นะครับผมทุกคนปุ่ม mark อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค มันจะมีสองจังหวะครับผมในการ mark เดี๋ยวพี่จะจะให้ดูนะครับผมมันจะมีเสียงตึ๊บแล้วก็เสียงเต็ดนะครับผมก็คือเสียงตึ๊บกับเสียงเต็ดเนาะไม่รู้ว่าเขาจะเรียกไงครับแต่พี่เรียกเสียงเต็ดนะ <laughs> เราก็จะ mark ไว้เป็นสองตัวตรงนี้นะครับก็คือถ้าเป็นเสียงเสียงเบสเสียงตึ๊บเราก็จะ mark ทีเดียวนะครับเสียงเต็ดตอนนี้ก็เราจะ mark ไว้สองตัวก็ได้ครับผมเพื่อที่จะ ไม่ ง่ายในการตัดนะครับผมในการใส่กระตุกนะคลิปนี้จะเป็นกระตุกสองรูปแบบนะครับผมจะไม่เป็นกระตุกในรูปแบบเดียวเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่ขอ mark ก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอเลื่อนข้ามไปจังหวะที่เรา mark เสร็จเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ mark เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือมันจะมีตัว mark ตัวหนึ่งอันใช่ไหมครับผมมันจะมีหนึ่งอันแล้วก็มีสองอันนะครับไอตัวสองอันนี้คือเราจะใช้การกระตุก อีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือไม่ต้องงงเนาะนี่นะครับพี่จะ mark ไว้อย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็มากดตัดเลยนะครับผมกดตัดปุ่มตัดอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับตัดตรงนี้นะครับ โอเคกดตัดไปเลยนี่ครับผม โอเคพอเราตัดเสร็จแล้วนะครับทุกคน ให้เรามาที่จังหวะแรกนะครับผมก็คือจังหวะที่เรา ตัดไว้จังหวะแรกนะครับกดที่ตัววิดีโอนะครับผมกดเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับแล้วกดเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามานะครับผม เอฟเฟกต์ที่เราจะใช้ก็คือมาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวพี่ล็อกก่อนมาหน้านี้นะครับผมก็คือการบิดเบี้ยวเนาะครับโอเคกดติ๊กเข้ามาเลื่อนลงมา ข้างล่างนะครับผมแล้วเจอคำว่าไถนะครับตัวนี้นะครับ แล้วกดเพิ่มเข้ามาแล้วก็กดการตั้งค่ามาตรฐานก็คือกดบวกเอฟเฟกต์เข้ามานั่นแหละครับ โอเค แล้วเราก็จะเด้งมาที่หน้าเอฟเฟกต์นะครับผมให้เลื่อนลงมาเราจะเจอคำว่ากระจกเงานะครับผมให้เรากดเปิดตรงนี้นะครับ โอเคกดเปิดหนึ่งครั้งกดย้อนกลับนะครับกดย้อนกลับตัวนี้นะครับ โอเค กดย้อนกลับกลับมาแล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผม กดเพิ่มเอฟเฟกต์ และให้เราเลื่อนลงมาครับผมเราจะเจอคำว่าย้ายหรือแปลงนะครับตัวนี้นะครับ กดบวกเข้ามาเลยโอเคเราจะมาหน้านี้นะครับเอฟเฟกต์ที่เราจะใช้เอฟเฟกต์ตัวแรกก็คือ เอฟเฟกต์สั่นนะครับตัวนี้นะครับ กดบวกเข้ามาเลยแล้วก็การตั้งค่ามาตรฐานนะครับ โอเคเราก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะ อันแรกเลยนะครับผมให้เรากด mark หนึ่งทีนะครับกด mark ตรงนี้นะครับ กด mark หนึ่งทีเนาะอ๋อโอเคแล้วก็ปรับ ให้เป็น ลบสองร้อยนะครับทุกคน ลบสองร้อยเป๊ะๆเลยนะ โอเค แล้วก็ให้เรากดแช่ที่ตัว mark ที่เรา mark เนี่ยครับกดแช่นะครับกดแช่แล้วมันก็จะขยับได้ใช่ไหมให้เราดึง mark ตัวนี้ครับไปไว้ด้านซ้ายนะครับก็คือด้านหน้านั่นแหละครับ แล้วก็ให้เรากด ปรับ ให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือเราปรับเสร็จปุ๊บใช่ปะไอตัว mark ไอสังเกตตัวตัวตัวที่เราปรับใช่ไหมครับเนี่ยมันจะขึ้นตัว mark ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยเนาะโอเคพอเราปรับเสร็จปุ๊บให้เราดึงตัว mark ตัวนี้นะครับไปไว้ด้านหลังครับผม แล้วก็ให้เราเลื่อนมาอยู่ช่องระหว่างกลางตัว mark นะ ให้เราปรับกราฟนะผมปรับกราฟตรงนี้นะครับให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยแล้วก็มาเลือกอันที่สามนะครับตัวนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ให้ปรับกราฟขึ้นอย่างนี้นะครับผม ปรับกราฟแค่นี้นะครับ โอเค กดย้อนกลับกลับไปครับผม ต่อไป อันที่สองนะครับผม ให้เราปรับก่อนนะครับ ให้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเค กด mark หนึ่งที ลาก mark ตัวนี้ไปไว้ด้านหน้านะครับผม แล้วก็ปรับ ลดลงมาให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ แล้วก็ดึงตัว mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหลังนะ โอเค ต่อไปเลยก็คืออันที่สามก็คำว่าขนาดนะครับ ให้เราปรับก่อนนะครับ เป็น หนึ่งร้อย ปรับเป็น หนึ่งร้อย เสร็จปุ๊บ ให้เรากด mark หนึ่งที แล้วก็ดึง mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหน้านะครับผม แล้วก็ปรับให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็กดแช่ ที่ตัว mark แล้วก็ดึง mark ไปไว้ด้านหลังครับผม แล้วก็กดย้อนกลับมานะครับผม กดย้อนกลับตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดย้อนกลับกลับไป โอเค กดเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามา เลื่อนลงมาเราจะใช้เอฟเฟกต์ตัวเดิมนะครับผม ก็คือการย้ายหรือแปลงนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เอฟเฟกต์ที่เราจะใช้ก็คือการยืดแกนนะครับผม ตัวนี้นะครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาเลย โอเค การตั้งค่ามาตรฐานนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่หน้าเอฟเฟกต์ที่เราเพิ่มมาเนาะ อันแรกเลยนะครับ อันแรก ให้เรากด mark หนึ่งทีนะครับผม ให้เรากด mark หนึ่งทีเสร็จปุ๊บ ดึง mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหลังครับผม แล้วก็กดปรับให้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับผม หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็กดแช่ดึง mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหน้าครับผม โอเค แล้วก็มาอันที่สองนะครับ ให้เราปรับ เดี๋ยวดิ กด mark ก่อนนะครับ กด mark หนึ่งทีนะ แล้วก็ดึง mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหลังครับผม แล้วก็ปรับให้เป็น หนึ่ง ศูนย์ จุด เอาง่ายๆคือปรับ สิบจุดศูนย์ นะครับผม แล้วก็กดแช่ดึง mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหน้านะครับผม โอเค แล้ว แล้วเราก็กดย้อนกลับกลับไปครับผม โอเค แล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาครับผม แล้วเราให้มาเข้าคำว่าสีและแสงนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาปุ๊บ เราจะเจอเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผม ตัวบนเลย สังเกตดีๆนะครับ มันจะเขียนคำว่าการเปิดรับแสงนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเพิ่มเข้ามาเลย โอเค แล้วเราก็เข้าไปที่หน้าเอฟเฟกต์ที่เราเพิ่มมาเนาะ ให้เรากด mark ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ดึง mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหลังครับผม แล้วก็ปรับสุดเลย นี่ครับ เป็นสองนะครับ ปรับเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็กดแช่ดึง mark ตัวนี้ไปไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนมาอยู่ช่องระหว่างกลาง ของตัว mark ทั้งสองตัวนะครับ ให้เรามาปรับกราฟนะครับ ปรับกราฟตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ให้เรามากดอันที่สามนะครับ การปรับกราฟ กดเข้าไปเลยปุ๊บ แล้วเราก็ปรับกราฟอย่างนี้ครับ ปรับอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ให้เรากดย้อนกลับกลับไปนะครับ กดย้อนกลับกลับไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็เราก็เพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาอีกนะครับผมเอฟเฟกต์ต่อไปที่เราจะใช้ก็คือเอฟเฟกต์เบลอนะครับ กดเข้าไปเลย เสร็จปุ๊บเราจะมาเจอคำว่า Motion Blur หรือว่าเบลอแบบเคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ก็ให้เรากดเพิ่มเอฟเฟกต์มาเลยนะครับผม โอเค เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับผมกระตุกแบบแรกเนาะที่พี่เคยบอกว่าเราจะกระตุกแบบสองแบบเนาะอันนี้คือกระตุกแบบแรกนะครับผม ต่อไปมันจะเป็นกระตุกแบบที่สองก็คือไอ้ที่เรา mark เอาไว้นะครับ mark ไว้สองขีดตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะกระตุกแบบแบบที่สองนะครับผม โอเค ติ๊กไปที่วิดีโอหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็กดเอฟเฟกนะครับ กดเพิ่มเอฟเฟกเข้ามา ทุกคนจะสังเกตนะครับ สังเกตไหมครับ เคยสังเกตไหมเออ เวลาเราใช้เอฟเฟกอะครับ เวลาเราใช้เอฟเฟกไปล่าสุดอะมันจะเด้งขึ้นหน้าตรงนี้นะครับ โอเค มันจะได้ง่ายเนาะ ให้เรามาเพิ่มเอฟเฟกคำว่าไทยนะครับ ก่อนเลย กดเพิ่มเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเด้งมาเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เราจะเจอคำว่ากระจกเงานะครับ และเรามากดเปิดเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ ตามที่เราเคยทำกระตุกแบบช็อตแรกไปเนาะ กดเปิดปุ๊บ กดย้อนกลับนะครับผม กดย้อนกลับหนึ่งที แล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกเข้ามานะครับผม และเราจะมาใช้เอฟเฟกที่เราเคยใช้ไปก็คือเอฟเฟกสั่นนะครับ ให้เราติ๊กเพิ่มเข้ามาเลยครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าเอฟเฟกสั่นนะครับ โอเค อันแรกเราจะปรับอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ ไม่ต้อง mark นะครับ ตัวนี้ปรับที่ สี่สิบ นะครับ ไม่ต้อง mark อะไรเลยครับผม โอเค เลื่อนลงมาอันที่สองนะครับ ให้เราปรับเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผม โอเค ปรับเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ปุ๊บ ตัวนี้เราต้องกด mark กด mark หนึ่งที แล้วก็ดึง mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นศูนย์นะ ปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับผม แล้วก็ดึง mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหลังนะครับ โอเค ส่วนอันที่สาม ให้เรากด mark หนึ่งทีนะครับผม แล้วก็ปรับให้เป็น เจ็ดสิบ นะครับ พอปรับ เจ็ดสิบ เสร็จปุ๊บ ให้เราดึง mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ดึง mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหลังนะครับ โอเค กดย้อนกลับกลับมา ให้เรากดเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผม เอฟเฟกต์ต่อไปที่เราจะใช้ก็คือเอฟเฟกต์ไอการรับแสงเนี่ยครับ การเปิดรับแสงเนาะ กดเพิ่มมาเลย แล้วก็ให้เรามาปรับนะครับ ตัวแรกเลย กด mark ก่อนนะครับผม กด mark หนึ่งทีนะ แล้วก็ดึง mark ตัวนี้นะครับ ไปไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ให้เราปรับเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือปรับสุดเลยเนาะ ปรับสุด แล้วก็ดึง mark ตัวนี้นะครับ ที่ปรับไปก็คือดึงไปไว้ด้านหน้านะครับผม แล้วก็เราก็เลื่อนมาอยู่ช่องระหว่างกลางเนาะ ช่องระหว่างกลางของตัว mark ทั้งคู่นะครับ ให้เรามาปรับกราฟนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ปรับกราฟ ติ๊กเข้าไปปุ๊บเลือกอันที่สามนะครับตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเราก็จะปรับกราฟอยู่ประมาณนี้นะครับเหมือนกันนะ โอเคแล้วก็กดย้อนกลับกลับไปครับผม โอเคกดเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามานะครับผม เอฟเฟกต์ต่อไปที่เราใช้ก็คือเอฟเฟกต์ของตัว Motor Blur นะครับหรือว่าเบลอแบบเคลื่อนไหวนะครับตัวนี้นะครับตัวเดิมเลยติ๊กเข้ามาปุ๊บ โอเคแค่นี้ครับผมเราก็จะได้กระตุกแบบที่สองกับ มันจะมีกระตุกแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนะครับผมมันก็จะตึ๊บแล้วนี่ก็จะโยกแบบ คือมันจะโยกแบบลงไปไปขวาครับเอออะไรประมาณเนี้ยก็เราจะเล่นลูกเล่นแบบกระตุกแบบสองแบบเนาะ โอเคต่อไป ให้เรา มาคัดลอก คัดลอกไอเอฟเฟกต์ที่เราใส่นะครับจังหวะแรกนะครับสังเกตดีๆนะครับมันจะมีกระตุก แบบ แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนะครับผมก็คือแบบที่หนึ่งก็จะเป็นที่เรา mark ไว้ก็คือขีดเดียวเนาะแบบที่สองก็จะเป็นแบบสองขีดที่เรา mark เอาไว้นะครับ โอเคจะได้ง่ายเนาะ เราจะใส่เอฟเฟกต์แบบที่หนึ่งก่อนนะครับที่คือเรา mark ไว้ตัวเอฟเฟกต์เดียวนะครับเข้ามาที่หน้าเอฟเฟกต์นะครับผมเราจะเจอรูป จุดสามจุดตรงนี้นะครับผมให้เราติ๊กเข้าไปเลยนะครับ ติ๊กเข้าไปปุ๊บให้เรามาคัดลอกเอฟเฟกต์ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปปุ๊บโอเคแล้วกดย้อนกลับครับผม เราก็จะมาใส่ นี่ครับผมเราจะมาใส่ตัวที่เรา mark ไว้แค่ขีดเดียวนะครับ ไม่ไม่งงเนาะ คือไอตัวเอาง่ายๆว่าไอตัวที่เรา mark เอฟเฟกต์ ตัวที่เรา mark เอาไว้ขีดเดียวครับเราจะใส่แบบเอฟเฟกต์ตัวนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่เรา mark ไว้สองครั้งเราก็จะใส่ไปไอกระตุกแบบนี้นะครับโอเค แล้วก็คัดลอก แล้วก็กดที่หน้าเอฟเฟกต์แล้วก็มาที่สามจุดล่างนะครับผม สามจุดล่างนะครับกดปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าวางเอฟเฟกต์นะครับผม กดวางไปเลยนี่นะครับผมเอฟเฟกต์ที่เราคัดลอกมามันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้เราไล่ใส่ให้หมดเนาะ นี่ครับผมเดี๋ยวพี่จะไล่ใส่ให้ดูนะ เห็นไหมพี่จะใส่ตามที่พี่ mark เอาไว้นะครับผมก็คือ mark ขีดเดียวเนาะพี่ก็จะวางเอฟเฟกต์ตัวนี้หมดเลย นี่นะครับ โอเคแล้วก็เลื่อนไปนะครับผม ที่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผมก็คือตัวตัวที่สองนะกระตุกแบบที่สองนะ ให้เราเข้ามาเหมือนกันนะครับก็คือไปหาสามจุดล่างนะครับตรงนี้นะครับสามจุดล่าง แล้วก็ให้เราติ๊กเข้าไปปุ๊บให้เรามาเลือกคำว่าคัดลอกเอฟเฟกต์นะครับ ให้เราคัดลอกไปเนาะโอเคเราก็จะมาใส่ ไอ้ที่เรา mark ไว้สองจุดนะครับนี่นะครับ แล้วก็กดวางเอฟเฟกต์ไปเลยเนี่ยครับ ไม่งงเนาะ เราก็กดวางไปนะนี่นะครับ กดวางไปปุ๊บ ก็มาอันที่สองนี่ก็กดวาง ง่ายๆครับทุกคน คัดลอกแล้วก็มาวางครับผม <laughs> หยอกหยอกหยอกที่จริงเราก็กระตุกเองหมดทุกอย่างนะ โอเค อันว่าเสร็จสิ้นนะครับผมในการกระตุกเนาะ ต่อไปเราจะมา ที่ ตัวแรกนะครับผมคือตัว layer แรกๆนะครับผมให้เราติ๊กมาที่วิดีโอหนึ่งครั้งนะครับ ตัวแรกคือตัวนี้นะครับตัวที่เราไม่ได้กระตุกอะไรเลยเนาะ โอเคให้เราติ๊กไปที่วิดีโอหนึ่งครั้งกดเอฟเฟกต์กดเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามานะครับผม ต่อไปเราจะไปคำว่าสีและแสงนะครับตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บโอเคเราจะมาเจอคำว่าสีจุดนะครับตัวนี้นะครับ ให้เรากดเพิ่มมันเลย คืออันนี้ที่เข้ามานี่คือพี่เอามาเล่นโทนสีนะครับโทนสีแบบง่ายๆเนาะ ให้เรามาเลือกสีที่ตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้ามาปุ๊บเราจะเจอ สีส้มนะครับผมสีส้มที่เราเคยทำเอาไว้เนาะ ถ้าใครไม่มีก็ ให้เลื่อนหาตรงนี้นะครับ นี่ครับเลื่อนหา หรือไม่ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิบหกองศาไม่ใช่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ดิ ใช่ป่ะ ยี่สิบห้าดิ ยี่สิบห้าองศานะครับผมก็ตัวนี้นะที่พี่ใช้อยู่ พอเราพอเรากดมาที่ตรงนี้ใช่ป่ะ ของคนที่สำหรับที่ไม่เคยทำนะครับมันจะขึ้นคำลูกบวกตรงนี้นะครับให้เราติ๊กไปที่ลูกบวกหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็มากดติ๊กถูกข้างบนนะครับ หนึ่งครั้งนะครับผมมันก็จะเด้งมาหน้านี้เห็นไหมครับมันก็จะได้การใช้สีมาเลยอะไรอย่างนี้โอเค แล้วเราเลื่อนลงมาปรับตัวแรกนะครับผมปรับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนอันที่สองนะครับตัวนี้ปรับลดลงมาเหลือศูนย์นะครับอันที่สามไม่ต้องปรับนะครับ ส่วนอันสุดท้ายตัวนี้เลยนะครับเลื่อนปรับให้เป็นเอ่อเดี๋ยวพี่ขอปรับก่อนนะมันอยู่ที่เท่าไหร่ละ สองจุดเท่าไหร่ สองจุด สองห้า ป่ะ ใช่ สองจุดสองห้า นะครับผม โอเคแค่นี้เนาะเราก็จะได้โทนสีจังหวะแรกแล้ว ให้เรากดย้อนกลับไปเลยครับผมอืมประมาณนี้นี่เราก็มาดู เห็นไหมครับ พี่ไม่กล้าเปิดนะกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์นะ นี่เห็นไหมกระตุกโอเคต่อไป การเล่นโทนสีเหรอ มันก็จะนานหน่อยนะทุกคนคลิปเนี้ย ถ้าเล่นโทนสีด้วยโอเค ให้เรากดมาที่รูปบวกสีเขียวนะครับ เล่นโทนสีเนาะ แล้วก็ให้เรามาเลือกสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ กดบวกเข้ามาเสร็จปุ๊บ ให้เราไปเลือกสามจุดบนนะครับ สามจุดบนข้างบนเนี่ยครับ สามจุดข้างบนตัวนี้เนาะ โอเค กดมาปุ๊บ ให้เรามาเลือกคำว่า เติมเต็มหน้าจอนะครับผม ตัวนี้นะครับ ปุ๊บ นี่เห็นไหม มันก็จะเด้งเต็มหน้าจอเลย โอเค แล้วก็เลื่อนไปท้ายคลิปเลยนะครับ ให้เรามาติ๊กที่ ไอตัว layer ที่เราเพิ่มมาก็คือ layer สี่เหลี่ยมเนาะ ติ๊กหนึ่งครั้งปุ๊บ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ มันก็จะยืดมาให้เราสุดท้ายวิดีโอเลย โอเค แล้วก็ติ๊กไปที่สี่เหลี่ยมนะครับที่เราเพิ่มมา กดเอฟเฟกต์ครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับผม เอฟเฟกต์ต่อไปที่เราใช้เลื่อนลงมาครับ จะเจอคำว่าอื่นๆนะครับผม ด้านล่างเลยนะครับ อื่นๆนะครับ กดติ๊กเข้ามาปุ๊บ เราก็ มาใช้เอฟเฟกต์คำว่าคัดลอกพื้นหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ติ๊กเข้ามาเลย โอเค มันก็จะเห็นเป็นตัวละครที่เรากระตุกอยู่เนาะ กดย้อนกลับกลับไปครับผม กดเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามานะครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ แล้วก็ให้เรามาหน้านี้นะครับ หน้าสีและแสงนะครับ กดเข้าไปเลย โอเค เลื่อนลงมาเราจะเจอคำว่า เปลี่ยนสีนะครับ ตัวนี้นะครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ กดติ๊กเข้าไป กดเพิ่มเอฟเฟกต์มานะครับ ให้เรามาปรับสีนะครับ เอ่อ แล้วแต่ว่าทุกคนจะใช้สีอะไรนะครับ แต่ของพี่พี่จะใช้แบบสีม่วงนะครับผม พี่ก็จะปรับอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ปรับอยู่ประมาณนี้แหละ นี่นะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นสีแบบนี้ โอเค กดย้อนกลับกลับไปครับ ย้อนกลับไปอีกครับผม ให้เรา มาเลือกตัวนี้นะครับผม ไอตัวตรงนี้นะครับ กดติ๊กเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม จะเจอคำว่าความคมชัดนะครับ ให้เราติ๊กเข้าไปปุ๊บ อันที่เราจะใช้ก็คืออันที่สี่นะครับ อันที่สี่นะครับ นับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะ เขียนว่า ซ้อนทับนะครับ ซ้อนทับแบบอ่อนนะครับผม นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม สีมันก็จะเริ่ม ไม่เด่นชัดแบบเหมือนเมื่อกี้เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้มันสีมันเด่นชัดเกินไปนะครับ โอเค แล้วให้เรามาติ๊กที่ไอตัว layer สี่เหลี่ยมที่เราทำมานะ ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับ กดไปที่รูปสี่เหลี่ยมสองอันมีรูปบวกครับ แล้วก็ให้เรามากดคำว่าทำซ้ำหนึ่ง layer นะครับผม กด กดมันเลย โอเค เห็นไหมครับ เราก็จะได้โทนสีแบบนี้นะ เห็นไหมครับ สวยๆเลย โทนสีแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไป ต่อไปคืออะไรแล้ว โอเค กดมาที่กลุ่มบวกสีเขียวนะครับ อ้าว บวกสีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วกดมาที่หน้าสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ กดปุ๊บ ให้มาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสามจุดตัวบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ติ๊กก็มา เสร็จปุ๊บ เราก็ไปใช้คำเดิมครับผม ก็คือเติมเต็มหน้าจอนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ให้เราเลื่อนไปหลังสุดเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอเลื่อนไปปุ๊บ มันจะ ขึ้นในตัวนี้ให้เลยนะครับ ให้เรากดติ๊กมาเลย และตัวนี้มันก็จะยืดไปท้ายวิดีโอสุดเลยนะครับ โอเค เข้าใจกันเนาะ ติ๊กไปที่รูปสี่เหลี่ยม layer สี่เหลี่ยมที่เราเพิ่มมานะครับ กดไปที่ เอฟเฟกต์ ครับผม แล้วกดเพิ่ม เอฟเฟกต์ เข้ามาครับผม เราจะใช้เหมือนเดิมนะครับผม ก็คือคัดลอกพื้นหลังเนาะ ตัวนี้ครับ เอฟเฟกต์ ที่เราใช้ไปล่าสุดมันก็จะเด้งอยู่หน้านี้ โอเค กดย้อนกลับไป กดเพิ่ม เอฟเฟกต์ ครับผม เอฟเฟกต์ ที่เราจะใช้ต่อไปก็คือ F นี่นะครับผม เข้ามาที่คำว่า blur นะครับ แล้วก็ให้เรามาเลือก เอ่อ ตัวนี้นะครับ เอฟเฟกต์ ตัวนี้นะก็คือ blur แบบไอเนี่ย นี่นะครับผม กดเพิ่มมาเลย ให้เราปรับ สองร้อยห้าสิบ ครับผม โอเค ปรับ สองร้อยห้าสิบ เสร็จปุ๊บ กดย้อนกลับไปครับผม กดเพิ่ม เอฟเฟกต์ ครับผม แล้วเราก็จะมาเข้าคำว่า สีและแสงครับตอนนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ให้เรามาเลือก เอฟเฟกต์ ตัวการเปิดรับแสงนะครับผม กด ปุ๊บ กดเพิ่มเข้ามาเลย โอเค โอเค ต่อไปเราก็จะปรับเห็นไหมครับ เพราะถ้าเราไม่ปรับเห็นไหม ภาพมันก็จะเบลออย่างนี้นะ โอเค อันแรกเลยนะครับ ปรับเป็นสอง ปรับสุดเลยนะครับ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผม โอเค ส่วนอันที่สองให้เราปรับลดลงไปสุดเลยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ มันยังมองไม่เห็นนะ ส่วนอันที่สาม เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ ที่ปรับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับผม เห็นไหมครับ โอเค เห็นไหม ปรับอย่างนี้นะครับทุกคน ยังไม่เสร็จนะครับ โอเค ให้เรามาย้อนกลับกลับไป แล้วเรามาหน้านี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กดติ๊กเข้าไปปุ๊บ เลื่อนลงมาจะเจอคำว่า สว่างขึ้นตัวนี้ โอเค ติ๊กเข้าไปปุ๊บ ให้เราเลือกอันสุดท้ายสุดเลยนะ ขวามือสุดเลยนะ กดติ๊กเข้าไปปุ๊บ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งมาอย่างนี้ อืม นะครับ สวยไหม เห็นไหม สวยเปล่า อืม โอเค ต่อไป ให้เรามาติ๊กที่ layer สี่เหลี่ยมที่เราเพิ่งทำเสร็จไปเนาะ ติ๊กไปหนึ่งครั้งปุ๊บ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ เป็นรูปบวกสี่เหลี่ยมสองอันนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ให้เรามาทำ layer ซ้ำหนึ่งที โอเค ปุ๊บ นี่ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ ปุ๊บ เห็นไหมครับ โทนสีก็จะสวยขึ้น อันนี้อาจจะภาพเบลอๆหน่อยไม่ชัดนะ นี่ครับ โทนสีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ สวยไหมโอเค ต่อไปให้เราเลื่อนมาหน้าสุดเลยนะครับ เลื่อนมาหน้าสุดเนาะ ให้เรากดที่รูปบวกสี่เหลี่ยมข้างล่างตัวนี้นะครับ กดมันเลยปุ๊บ แล้วก็ให้เรามาเลือกสี่เหลี่ยมตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ กดเพิ่มเข้าไป ปุ๊บอ่ามันก็จะเด้งมาหน้านี้ เสร็จปุ๊บให้เราไปเลือกสามจุดบนเหมือนเดิมนะครับทุกคน ติ๊กไปปุ๊บอ่าแล้วเราก็จะมาเลือกเติมเต็มจอเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บ นี่มันก็จะเต็มจอเนาะ ให้เราเลื่อนไปหลังสุดเลยนะครับ หลังท้ายคลิปเลยนะ เลื่อนมาเสร็จปุ๊บ ให้เรามาติ๊กตัวนี้นะครับ กดตัวนี้นะครับ มันก็จะยืดวิดีโอมาให้ เราสุดเลยเลือกคือมันยืด layer ที่สี่เหลี่ยมที่เราเพิ่มมาให้อยู่ท้ายสุดเลยนะ แล้วก็หน้าสุดนะครับ นี่อย่างนี้เลย โอเค ให้เราติ๊กไปที่ layer ที่เราเพิ่งทำมานะครับผม กดที่เอฟเฟกครับผม กดเพิ่มเอฟเฟกนะครับผม เอฟเฟกต่อไปที่เราใช้ก็คือไอ ตัวคัดลอกพื้นหลังนะครับ ที่เราเคยใช้ไปเนาะมันก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค เข้าไปปุ๊บ กดย้อนกลับกลับมา ให้เรากดเอฟเฟกอีกนะครับ แล้วมาที่คำว่า blur นะครับ ตรงนี้นะครับ กดติ๊กเข้าไปปุ๊บ เราจะใช้เอฟเฟกตัวนี้นะครับ กดเพิ่มมันเลย ปุ๊บ ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ โอเค กดย้อนกลับกลับไปเลย แล้วเราให้เรามาเข้าตรงนี้นะครับ กดไปที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ไม่ใช่กดหนึ่งครั้งดิ ไม่ใช่กดที่ตรงนี้ดิ เออ พี่ก็เริ่มงงแล้วนะ <laughs> เพราะคลิปมันค่อนข้างที่จะยาวนะทุกคน แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาจะเจอคำว่าความคมชัดนะครับ ติ๊กเข้าไปปุ๊บ ให้เรามา ใช้คำว่าแสงแข็งนะครับ ตัวนี้นะครับ แสงแข็งนะครับ อันที่สามนะครับ ปุ๊บ นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ โอเค โทนสีเห็นไหมครับ สวยขึ้นเห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็กระตุก ตุ่ม เห็นไหมครับ โทนสีก็จะเป็นแบบนี้ เป็นอันว่าคลิปสอนเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับทุกคน คือพี่ก็เพิ่งจะสอนได้ไม่นานเนาะ อาจจะแบบลนหน่อยหรือว่า อาจจะพูดอะไรไม่ค่อยชัดเจนเนาะ ก็ขออภัยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ